บานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้ราก ออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน
กอคล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะ
ครับแต่กอขยายรากมันจะยาวขึ้นขยาย
เพื่อ
อย่างเช่น
ใบ ใบกรอบ
ค่ะ
ข้าวไม่เต็มเม็ด
ค่ะ
อย่างนี้เยอะเจอบ่อย
แตกต่างจากเดิมมาก เพราะว่ามันจะ อวบมันจะเขียวอย่างนี้แหละ
ลดเวลา ลดปุ๋ยลดทุกสิ่งทุกอย่างเรามีเวลาไปนั่งเล่น เฟซบุ๊ก ด้วยเล่นไลน์ด้วย แต่การปลูกผักเนี่ยจะให้งามแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้น เราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะครับ และถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วย ไม่ต้องถามเลย รวยอย่างเดียวครับเกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ ไอสารตัวนี้อันนี้คือไม่ได้ยกยอปอปั้นนะฮะ ดีก็ว่าดีไม่ดีแล้วก็บอกว่าเฮี้ย นะ นี่มะเขือเทศสูงกว่าหมอปลาเยอะนะหมอปลาสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบสามนะฮะมะเขือเทศตรงนี้สูงสองเมตรกว่านะครับ คือเทคนิคของมันอ่ะที่มันทำให้มะเขือเทศมันมันดกมันงามแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ใช้ตัวเนี้ย ใส่ในสารน้ำหยดมาเลยตัวเนี้ยไม่ต้องเหนื่อยเราดูนะฮะรากรากของต้นไม้เห็นไหมมันก็หากินได้ง่ายเลย เห็นไหมฮะ ผิวมะเขือเทศอ่ะสวยมากเลยนะครับ ฮะ เนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดสารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะบานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ
ให้เล่าให้ฟัง
ครั้งก่อนๆก็จะประสบปัญหาเรื่องแมลงเยอะครับ พวกหนอนพวกเพลี้ยครับ
ค่ะ
ทำให้ข้าวแบบ เจริญเติบเติบโตช้าครับ
อืมตอนที่มีแมลงศัตรูพืชอะค่ะคุณธวัชชัยมีการกำจัดยังไงบ้างอะคะ
ก็จะใช้ยา ตามร้านทั่วไปครับ
อืม
ยาพวกฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยพวกนี้ครับ
แล้วมันประสบผลสำเร็จไหมอะคะ
ก็ค่อนข้างพอได้แต่ยาตัวนี้มาช่วยก็จะ ใช้ได้น้อยลงครับ
อืมเพราะอะไรถึงใช้ได้น้อยลงอะคะพี่
พวกแมลงจะไม่รบกวนเท่าไหร่ครับ
แล้วลักษณะลำต้นลักษณะรากมีความแตกต่างจากเดิมมากไหมอะคะ
รากจะยาวครับทำให้การเดินอาหารนี่จะดีครับ
อืม
ทำให้เขียวทนนานครับ
ก็คือมันจะสามารถดูดซึมอาหารได้มากกว่าปกติใช่ไหมคะก็คือส่งผลให้ลำต้นมันมีการแตกพุ่มที่เยอะขึ้น
ครับ ใช่ครับ ครับ
ลักษณะใบก็คือดีดีกว่าเดิมใช่ไหมคะคุณพี่
ครับเขียวตั้งครับ
อืม
แล้วก็การใช้ปุ๋ยเนี่ยจะน้อยลงครับ
ค่ะ น้อยลงประมาณเท่าไหร่อะคะถ้าเกิดเทียบจากเดิม
ข้าวก่อน จากเคยใช้อยู่ครั้งละประมาณหกถุงตอนนี้ก็ลดเหลืออยู่สามสองแล้วครับ
ก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่าก็ลดค่าใช้จ่ายจากเดิมเหมือนมากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมหรือว่าสารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะลักษณะของการใช้งานเราใช้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ครั้งแรกก็ จะมีผสมกับปุ๋ยครับ
ค่ะ
ผสมกับปุ๋ยหว่าน หนึ่งหนึ่งซองจะเท่ากับหนึ่งไร่ครับ
อืมหนึ่งซองใช้ได้หนึ่งไร่เลยใช่ไหมคะ
วัน ครับ
แล้วความถี่ในการใช้อะคะเยอะไหมคะบ่อยไหมหรือว่ามีการ
ก็จะมี
บริหารจัดการยังไง
สามครั้งครับใส่ผสมกับปุ๋ยครับ แล้วก็จะมีผสมกับ ฉีดยาด้วยครับช่วยกระตุ้นไปเพิ่มอีก
อืมก็คืออันนี้ต่อเดือนหรือว่ายังไงคะคุณพี่
ครับ
หรือว่า
ก็เป็นครั้งครับ ช่วงประมาณครั้งแรกก็จะอยู่ประมาณยี่สิบวัน
อือฮึ
ครั้งที่สองก็จะสี่สิบห้าวัน
อ๋อก็คือมีการแบ่งระยะออกไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้คุณพี่ธวัชชัยก็กำลังจะดึงต้นข้าวนะคะเพื่อที่จะมาให้เราดูว่าลักษณะรากขาวรากยาวนี่มันมีลักษณะยังไงคะ
รากขาวก็จะเป็นรากแบบนี้ฮะที่รากมันทำให้เดินกอดีครับ
อืม
ถ้า รากยาวมันก็จะยาวมาเพิ่มครับเริ่มแตกไปเรื่อยๆครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ปกติถ้าเราไม่ใช้แล้วลักษณะรากมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับรากก็สั้นครับอยู่แค่ช่วงประมาณนี้เองครับเยอะขึ้นครับ จากปักไปประมาณสามสามกอนี่ก็เป็นสิบกว่ากอครับ
อืม อ๋อค่ะแล้วเรื่องผลผลิตเรายังไม่ได้พูดถึงผลผลิตกันเลยคุณพี่ผลผลิตดีไหมคะตอนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครั้งแรกที่เริ่มมาใช้ก็จะได้อยู่ประมาณหกสิบห้าถังต่อไร่ครับ
ต่อไร่
ครั้งที่ ครับผมมารอบสองก็จะได้อยู่ประมาณร้อยสิบถังครับ
อืม
ครับผม
แล้วพอเราใช้อันนี้ไอ้ร้อยร้อยสิบถังนี่คือใช้สารปรับสภาพดินแล้วใช่ไหมคะคุณพี่ใช้มากี่รอบแล้วอะคะ
จะดีขึ้นเยอะครับ ครับผมนี่เริ่ม นี้รอบที่สองครับผม
อ๋อคือรอบแรกประมาณหนึ่งร้อยสิบ
ครับ
แล้วรอบนี้คาดว่าจะประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะ เอ่อน่าจะได้สักร้อยยี่สิบถังครับผม
อ๋อถือว่าพอใจไหมคะ
ครับพอใจมากครับทำให้ข้าวได้เยอะกว่าเดิมครับ
อือฮึ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กับอบตแดงค่ะ
ครับผมเพื่อ
อย่างเช่น
ใบ ใบกรอบ
ค่ะ
ข้าวไม่เต็มเม็ด
ค่ะ
อย่างนี้เยอะเจอบ่อย
อืม
แต่พอมาใช้บานเย็น
ค่ะ
ข้าวเต็มเม็ดแล้วดูได้นะครับตอนนี้เมื่อก่อนผมนับได้นะครับที่ไม่ได้ใช้บานเย็น
อืม ค่ะ
อยู่อยู่อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เม็ด
เก้าสิบเมตรต่อรวงใช่ไหมคะ
ต่อ รวง
อืม
แต่ณตอนนี้
ค่ะ
ผมใช้แล้วบานเย็นได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดต่อรวง
โอ้ เยี่ยม
เมื่อก่อนนี้มันไม่ต้นใหญ่อย่างนี้หรอก
ค่ะ
ปีนี้มันดีเพราะว่ามีสารปรับสภาพดิน แล้วก็เนี่ยก็เลยป้าก็เลยพอใจมากที่ว่ามัน
อ๋อ
งามมันต้นใหญ่ ป้าก็เลยอวดชาวบ้านใหญ่เลยว่าไปดูสิอ้อยอ่ะปีเนี้ย
อ่า
ได้เยอะเลยแหละอะไรก็คุยไปทั่วแหละ
แต่ก็ถือว่าผลผลิตอยู่ในขั้นโอเคไหมคะป้า
พอใจค่ะ
คุณป้าคะเห็นผลผลิตดีอย่างนี้อยากรู้แล้วว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงบ้าง
ก็ป้าก็ใช้ สารปรับสภาพดินนะหนึ่งซอง
ค่ะ
ต่อปุ๋ยธรรมดาเราเนี่ยนะสูตรเสมอเนี่ยหนึ่งกระสอบ
อ๋อ
ผสมกันแล้วก็ หว่าน หนึ่งซองหนึ่งกระสอบเนี่ยต่อหนึ่งไร่
อ๋อ
ค่ะ หว่านเนี่ยก็ได้ผลดีอย่างเงี้ยก็ก็พอใจ
ค่ะ แล้ววิธีที่เราหว่านนี่คือเราหว่านกระจายหรือว่า
หว่านตาม
เฉพาะเจาะจงเป็นแปลงๆอืมพอเราใช้ตอนแรกเนี่ยเราเห็นผลเลยไหมคะป้า
อ่าตามแปลงแปลงไปค่ะ ก็ไม่เห็นผลเลยหรอก
อ่า
อ่า ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันก็เริ่มเขียวเอาคิดว่าเออสองสามอาทิตย์เนี่ยมันเขียวแล้วเนี่ย
อ่า
มันคงอีกหน่อยมันคงแดงหรือว่ามันมันคงไม่เขียวอย่างนี้หรอก
อ่า
ที่ไหนได้เนี่ยสองเดือนแล้วเนี่ยสองเดือนกว่าแล้วเนี่ยใส่ไปก็ยังเขียวอยู่เนี่ย
อ่า อันนี้คือใส่ครั้งแรกเลยปะคะ
ก็เลยพอใจ ค่ะ
ครั้งแรกที่ใช้เลย
ค่ะค่ะครั้งแรกที่ใช้เลย
อืม ป้าศรีคะตอนที่เราใช้สารปรับสภาพดินครั้งแรกเนี่ยคืออ้อยมันเป็นตอใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นต่อ
อ๋อเราก็ใช้พอใช้ไปแล้วเนี่ย ลักษณะของลำต้นมันแตกต่างจากเดิมไหม
แตกต่างจากเดิมมากเพราะว่ามันจะ อวบมันจะเขียวอย่างนี้แหละ
อืม
เมื่อก่อนนี้มันก็ อืมเล็กๆเอาปีว่าปีนี้กูขาดทุนอีกแล้วมั้งอะไรก็ชงคิดอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
แต่พอมาเห็นตรงนี้แล้วโอ้โหกำไรไม่รู้เท่าไหร่เลยเนี่ย
อ่า
คุ้มมาก
ค่ะ
ปุ๋ยปรับสภาพดินเนี่ยมันน้อยแต่ว่า ผลผลิตมันเนี่ยมันก็ดีอย่างเงี้ยก็เลยพอใจมาก
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้ก็คือการลดต้นทุนอย่างหนึ่งใช่ไหม
ค่ะลดต้นทุนค่ะ
เราลดต้นทุนแต่ว่าผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มันก็คือข้อดีของเกษตรกรเลยนะป้าเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
ปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ย ใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ย นะ เมื่อรู้ว่าดีเนี่ย จะไม่บอกต่อใคร ก็จะแกะฉลากกันทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้ราก ออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน